สวัสดีค่ะ นางสาวชฎาภรณ์ คจสิน วัตถุดิบในการทำไส้อั่ว ไส้อ่อน ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดง ขมิ้น ข่า พริกแห้ง หมูบด กระเทียม ขั้นตอนแรกเรามาตำพริกแกงกันก่อนค่ะ ใส่เกลือไปเล็กน้อย ใส่ชูรส ใส่รสดี แล้วก็ตำ ตำจนกว่าพริกแกงจะละเอียด พอตำพริกแกงละเอียดแล้ว ให้นำเอาพริกแกงที่เราตำมาใส่กับหมูบด แล้วคลุกให้เข้ากัน แล้วใส่ใบมะกรูดเพื่อความหอม พอคลุกเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็นำเอาหมูที่เราคลุกกับพริกแกงมายัดใส่ไส้ พอเอาหมูยัดใส่ไส้เสร็จแล้ว ให้นำเอามาอบหรือมานึ่งประมาณ 10 นาที พอนึ่งเสร็จแล้วให้นำเอามาย่างต่อ เพื่อจะได้มีกลิ่นหอมจากสมุนไพร พอย่างเสร็จแล้วเราก็ชิม อร่อยมาก ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ